สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตั๊กกี้ฟอร์ดนะคะ วันนี้ตั๊กกี้พามาชมรถนะคะ รุ่น Everest นะคะ Titanium Plus ขับสองค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หล่อๆ คันนี้เลย คันนี้แปลงหน้าทั้งหมด เปลี่ยนหน้าทั้งหมดเลยค่ะ รวมถึงแก้มข้างด้วย มาดูกันนะคะว่า Titanium Plus ขับสองนี้ คันนี้มีเปลี่ยนอะไรไปบ้างค่ะ คันนี้นะคะ อันแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนเรื่องของตัวฝากระโปรงค่ะทุกคนนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้า กระจังหน้าตัวนี้ใส่เซตใหม่หมดเลย ทั้งชิ้นนะคะ รวมถึงคางกันชนด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ แบบตัว C ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ รวมถึงไฟเลี้ยวนะคะ ที่อยู่ตรงคาดตรงกลางนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในโคมไฟตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งไฟสูงและไฟต่ำมาด้วยนะคะ ไฟตรงนี้จะเป็นไฟขนาดใหญ่ทั้งโคมเลยนะคะ รวมถึงคางกันชนด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะกันชนก็จะทำเป็นกันชนเสริมเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกเข้าไปนะคะ ทำให้มันดูดุขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นด้วยนะคะ มิติดีมากๆเลย รวมถึงแก้มด้านข้างด้วยนะคะ ซึ่งแก้มด้านข้างตัวนี้ก็ใส่แล้วก็ติดในส่วนของตัวหนังสือ โอ้โห ติดด้านข้างนะคะ ในส่วนของตัวหนังสือ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ด้วยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย แก้มหน้าคู่หน้านะคะ แล้วก็แม็กกับยางนะคะ คันนี้เป็นแม็กกับยางเดิมของรุ่น Everest นะคะ เป็นแม็กกับยางขอบ ยี่สิบ ค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ในส่วนของตัวกันรอยมือเปิดประตูให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กันศาสตร์ติดตั้งให้พร้อมส่งมอบเลยนะคะ เรามาดูด้านในกันนะคะ ว่าข้างในคันนี้หรูหราโอ่อ่าแค่ไหนนะคะ คันนี้นะคะด้านในนะคะก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android นะคะ มีแผนที่ด้วยนะคะ เชื่อมต่อได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้าค่ะ ก็จะเป็นคอนโซลหน้าบุหนังนะคะ มีสลูปมาให้นะคะ แล้วก็เบาะค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ มีสครับเพจเรืองแสงมาให้ด้วยสำหรับรถ Everest รุ่นนี้หล่อมากๆค่ะ มาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังก็ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ก็ออกแบบมาให้ดูแบบหรูหราแล้วก็โฉบเฉี่ยวนะคะ ทันสมัยขึ้นนะคะ ด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายเราสามารถเปิดแบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ อ่า แล้วก็เบาะค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะพับเบาะลงหรือว่าพับเบาะคืนแบบนี้ใช้เพียงแค่มือสัมผัสเลยนะคะ แถมยังตัวนี้นะคะ เสริมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีช่องต่อชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ เวลาปิดเราก็เพียงแค่กดปุ่มปิดตรงนี้ แค่นี้เองนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถรุ่น Everest นะคะ ตัว Titanium Plus ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้รถหล่อๆสวยๆแบบนี้นะคะ ทักฟอร์ดพระนคร by ตั๊กกี้ได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สี่ ฟอร์ดตั๊กกี้ ตั๊กกี้ฟอร์ดนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ตั๊กกี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ